สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Reel and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับสำหรับตัวหนังพาเที่ยวนะครับ จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและซีรีส์พร้อมความเห็นว่าควรดูโรงหรือรอสตรีมมิ่งดูดีหรือปล่อยผ่าน พูดคุยเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอยล์พร้อมชวนเที่ยวตามรอยหนังหรือตามรอยโลเคชั่นที่ถ่ายทำวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งมหากาพย์ในโลกภาพยนตร์แล้วก็ปัจจุบันกลายมาเป็นซีรีส์ที่เข้าทางช่อง
อ่ะฮะ
HBO ซึ่งก็คือเรื่อง
ดันดะดัน
คืออะไรดันดันดัน
<laughs> ตอนนี้กำลังดังไงการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นเนี่ยที่มาเป็นอนิเมะ
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มัน Dune
อ๋อ Dune
เออ ก็สำหรับตัวซีรีส์ Dune เนี่ยมันมาจากของทางช่อง HBO นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อว่า Dune The Sisterhood
เอ้ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาเป็นProphecy
อ่ะ อ๋อ คือก่อนหน้านี้เราพยายามจะ search ไง ซึ่งหาข้อมูลมันก็มีการใช้คำว่า
อ่ะฮะ
The Sisterhood มาก่อน
อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอมาแบบตอนท้ายๆเนี่ยทำไมถึงเลือกที่ว่าจะมาเปลี่ยนชื่อ
คือจริงๆเนี่ยพี่ว่านะเนื่องจากพอสตาร์ทชื่อซีรีส์แล้วนะมันอาจจะต้องแบบเผื่อมาซีซั่น1ซีซั่น2อะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
เผื่อมันแบบมีศักยภาพพอที่ขยายได้
อืม
ต้องบอกว่า Sisterhood of Dune เนี่ยมันมาจากซีรีส์หนึ่งของนวนิยายเพราะว่า Dune เนี่ยยาวมากมีถึง 23เล่มด้วยกัน
อืม อืม
ส่วนไอ้ Sisterhood of Dune เนี่ยเป็นเล่มที่17ซึ่งอยู่ในซีรีส์ของ Great School of Dune
อืม
หมายความว่าพูดถึงเรื่องภาคขยายของสำนักต่างๆส่วน Sister เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเขาพูดถึงเบเนเจเรซิตหรือเจสลิต
เราก็ชอบแบบ <laughs> จะเป็นแบบเบเนปาสลิด <laughs> มันติดอยู่ที่ลิ้นอยู่อย่างเงี้ยนะ เออ
พอจบจาก Sisterhood อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบ School of Mentis อย่างเงี้ยเป็นกลุ่ม Mentis เป็นกลุ่มของ Navigator ก็พูดง่ายๆก็คือแทนที่จะว่าเดี๋ยวพอภาคนี้จบจะขึ้นภาคนี้ภาคนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เลยเหมือนภายใต้ร่มเดียวกันน่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมันดีหรืออาจจะเอาส่วนของภาคอื่นๆมาขยายลงไปในอันเดียวกันนี่แหละมันยำกันได้ง่ายกว่า
อืม แต่เดี๋ยวจะเป็นเหมือนไอ้นี่ป่ะ The Lord of the Ring ของพราม <laughs> ที่แบบสุดท้ายแล้วจะไปต่อไหมนะ
เหมือน อะไรนะ <laughs>
พยายามจะเข็นแล้วก็แบบแม้แต่แบบแฟน Lord of the Ring ด้วยกันก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหไปไม่ไหวจริงๆว่ะ อืม
แต่ตัวเนี้ยพี่บอกเลยไว้เลยว่าคนที่ชื่นชอบ Dune ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ ซีรีส์เป็นอะไรที่สำคัญมากมันเป็นเหมือนการปูเหมือนไอ้เนี่ยไอ้จอห์นวิกที่มีจักรวาลจอห์นวิกอ่ะแล้วพยายามกลับไปปูแบบไอ้
อ่า
Continental มันเป็นยังไง
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะขยายในส่วนสำคัญของสำนักต่างๆที่เกิดขึ้นใน Dune
อ่าโอเค เดี๋ยวขอปูอย่างนี้ก่อนดีกว่า ทีเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยดู Dune หรือว่าไม่ได้รู้จัก Dune มาก่อนเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าสำหรับตัวเนี้ยมันเป็นซีรีส์ prequel คือเป็นเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ในภาพยนตร์
อือฮึ
สำหรับ Dune อ่ะขอพูดในเวอร์ชั่นของ Denis Villeneuve นะซึ่งเราจะเห็นภาพยนตร์เรื่อง Dune เนี่ยมันเพิ่งออกฉายมาที่อยู่ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งโดยซีรีส์เนี้ยจะเป็นการสำรวจต้นกำเนิดของสำนักเบเน เจเซริสกลุ่มภราดรภาพลึกลับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในจักรวาลของ Dune
อ่า
Dune เนี่ยเคยมีการทำมาแล้วในเวอร์ชั่นของเดวิดลินช์ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นปี 1984 ตอนนั้นเทคโนโลยีมันยังไปไม่ค่อยถึงเนาะ
อือฮึ
มันก็เลยทำให้แบบดูเป็นความแบบไซไฟเรโทรนิดๆ
อ่าฮะ
แต่ว่าในฉบับของ Villeneuve ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ในทั้งเรื่องของ Production Art Design อะไรพวกเนี้ย
อืม
เลยทำให้เป็นหนังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของปี 2021 แล้วก็มาปี 2023 ขอพูดไว้อย่างนี้ว่า
อ่า
Dune เนี่ยมันเป็นมหากาพย์ไซไฟที่แต่งโดยแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตแล้วก็ได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และซีรีส์มาหลายเวอร์ชัน
อ่า
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบหนังสมัยก่อนอ่ะซึ่ง รูปแบบการแสดงอะไรพวกนี้ความสมจริงสมจังมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะเราขอเกริ่นของ
อือฮึ
Dune ภายในประมาณ2นาทีนะว่าสำหรับตัวเรื่องย่อเนี่ยในโลกของ Dune เนี่ยเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นบนดาวทะเลทรายที่ชื่อว่าอาราคิส
อ่าฮะ
หรือที่รู้จักในชื่อว่า Dune ซึ่งมันเป็นแหล่งผลิตตัวสไปซ์มันเป็นสารสำคัญที่ช่วยในการเดินทางในอวกาศแล้วก็มันจะขยายสติสัมปชัญญะมันเหมือน drug อะเหมือนยา
อือฮึ อืม
อย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ตัวสไปซ์เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่ามีมูลค่ามากที่สุดในจักรวาลมันทำให้ใครก็ตามเนี่ย ถือครองทรัพยากรอันเนี้ยมันจะมีในเรื่องของการเมืองและอำนาจสูง ก็ ง่ายๆไอ้สไปซ์ตัวเนี้ยมีเฉพาะที่ดาวอาราคิสนี้ด้วย
อ่า
ซึ่งก็เท่ากับว่าใครคุมอันเนี้ยก็เหมือนคล้ายๆว่ามีอำนาจในการต่อรองทางการเมืองค่อนข้างสูง
อือฮึ
สำหรับตัวหลักก็คือพอล อาเทดิสพระเอกของเรานะครับเขาจะเป็นลูกชายที่อยู่ในตระกูลอาเทดิสที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลดาวอาราคิสคือเขาโดนมอบหมายคือตระกูลเขาอะย้ายไปปกครองที่ดาวอาราคิส
อือฮึ
แต่เสร็จแล้วก็ ถูกทรยศ กับการวางแผนจากตระกูลคู่อริซึ่งก็คือตระกูลฮาโคเนนชื่อตระกูลเนี้ยมันจะไปสัมพันธ์กับไอ้ตัวของซีรีส์ภาพยนตร์นี้ด้วย
อ
แต่ว่าแกปืระยะเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันเยอะ
ม
แล้วก็จะมีอีกตัวละครอย่างเช่นตัวแม่ของพอลนะอาเทดิสหรือพ่อของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีของตัวบารอน
อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวศัตรูคู่อาฆาตของตระกูลอาเทดิส
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องนี้มันจะมีชนเผ่า มันจะเป็นคล้ายๆคนท้องถิ่น local
อื ม
เขาจะเรียกว่าเป็นชนเผ่าฟรีแมนส์เป็นชนพื้นเมืองบนดาวอาราคิส ที่มีวัฒนธรรมและความรู้เกี่ยวกับดาวทะเลทราย ก็
อ่ะฮะ
มันก็จะเป็นการเล่าเรื่องของพอลเนี่ยแหละแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นหนัง
อือฮึ
ในเชิงการเมืองค่อนข้างสูง
อ่ะฮะ
แต่ทีเนี้ยมันก็มีความสงสัยอยู่นิดนึงประมาณว่า เอ๊ะหนังสือใช่ปะซึ่งเขียนออกมาตัวแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเขียนออกมาเนี่ยหลายเล่มแต่เมื่อกี้พี่น็อตเกริ่นว่าถึง17เล่ม
อือฮึ อืม
เราก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยหรือ Dune ภาคนี้มันเป็นการด้นสดคล้ายๆ The Ring of Power หรือเปล่ามาแต่งทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยพอแอบแง้มเข้าไปดูในตอนแรกอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าแบบมันเหมือนมีการเขียนใหม่ทีหลัง
อ่า ใช่ใช่คืออย่างนี้ต้องบอกว่าไอ้23เล่มเนี่ยแน่นอนว่าไอ้เล่มแรกนะดูเล่มแรกอ่ะ1965
อืม
คือและเล่มเนี่ยไอ้ที่ว่ากันเนี่ยปี 2000 กว่าแล้วเนี่ย เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้มันเป็นจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันเท่เลยเว้ยมันเป็นธุรกิจครอบครัวเว้ย <laughs> คือเหมือนพ่อแต่งใช่ไหม
เออ
แล้วเรื่องเนี้ยมันอารมณ์แบบถ้าเราให้เปรียบเปยนะเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ดีๆนี่เองหรือ Lord of the Ring ดีๆนี่เอง
อืม เออ
เสร็จแล้วลูกเขาเนี่ยที่ชื่อว่าไบรอันเฮอร์เบิร์ตคือเขาก็เหมือนว่าเป็นมรดกเขาอะ
ครับ
เขาก็เลยสานต่อด้วยการดึงมือเขียนเก๋าๆอย่างเควินเจแอนเดอร์สัน คนนี้แม่งเก่งเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
คือเฮียเควินแอนเดอร์สันเนี่ยเหมา spin-off ของทุกสิ่งอย่างมาหมดเลยเว้ยอย่าง spin-off Star Wars spin-off StarCraft spin-off The X-Files หรือกระทั่ง DC Comics อ่ะ
เออ
เชิญเขาไปให้แต่งหนังสือก็คือเป็น spin-off ของซูเปอร์แมนในชื่อ The Last Day of Krypton
อืม
ถือว่าเป็นการเขียนบทการพบกันครั้งแรกของซูเปอร์แมนและแบทแมน
อืม
คือดีกรีเขาระดับเนี้ยเขาก็เลยนำมาเขียนร่วมกันให้เป็นการกลับมาเป็น prequel ก็คือปู เรื่องราวของพวกสำนักต่างๆในจักรวาลที่พ่อเขาเขียน
อืมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขยายภาคหรือการทำมาหากิน
อะไรอย่างนั้นเหมือนสมมุติว่าถ้าบ้านเรามีสุนทรภู่นะ
เออ
แล้วแบบมีลูกอะไรเงี้ยก็แต่งแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ม
อะไรอ่ะถ้า
ีพระอภัยมณีอย่างเงี้ย
พระอภัยมณีแล้ว
เขาอาจจะแบบไปปูว่า
ถ้าเป็นพีคั่วแล้วจะเป็นอะไร
เอ้ยคุยท่านได้แต่ไหนมาอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออน่าสนใจนะ
น่าสนใจนะ
ครับแต่สำหรับซีรีส์ภาคเนี้ยมันจะเล่าเรื่อง10,000 ปีก่อนเหตุการณ์ในดูนดั้งเดิม
อือฮึ
คือเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาก็จะเล่าเลยว่าเหมือนแบบยุคที่แบบคนยังสู้กับหุ่นยนต์ คือถ้าคนดูดูนเนี่ยในของฉบับภาพยนตร์น่ะเราจะมีความสงสัยนิดนึงว่าเฮ้ยมันมียานแต่ทำไมมันไม่มีหุ่นยนต์
อ่า
แล้วเวลาต่อสู้อ่ะทำไมแม่งยังถือแบบมีดอิโต้อะไล่ฟันกันหรืออะไรประมาณเนี้ยเออไม่ค่อยแบบเห็นปืนหรือเห็นอะไรแบบที่มีความไฮเทคสักเท่าไหร่ทั้งที่พศ
อือฮึ อือฮึ
หรือคศหรือจะอะไรก็ตามแต่เขาใช้ การนับตัวปีอีกอย่างหนึ่งอะนะซึ่งถ้าเทียบกับยุคของเราอ่ะมันไปเป็นหมื่นหมื่นปีแล้วไง
คือต้องบอกว่าอย่างนี้เว้ยไอ้ที่ หมื่นปีกลับไป จากภาคที่หนึ่งเนี่ยที่เราดูกันเนี่ยไอ้ Dune ที่เราดูในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ย
อืม ครับ
เขาย้อนกลับไป เขาเรียกว่าอะไรนะ80 ปีหลังจากเหตุการณ์ 2004 หมายความว่ามัน take place ที่ 2084
อืม
นึกออกไหม2084 อันเนี้ยมันก็ยังไม่เรามองก็คือเฮ้ยมันไปไกลนะเว้ยเอาเป็นว่าปีเนี้ยก็ยัง2024
จะเข้าสอง
อยู่
อ่า
มันเราก็เห็นอยู่ว่าแค่เนี้ยเทคโนโลยีก็ไปไกล AI ก็พัฒนาแล้ว เขาก็เลยตั้งเงื่อนไขขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไปไกลแล้วเว้ย มันมี สิ่งที่เขาเรียกว่าสมองกลหรือ thinking machine เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ไอ้2004เนี่ยมันเป็นปีที่กองทัพมนุษย์เนี่ยเอาไปรบกับไอ้ thinking machine เนี่ยแหละแล้วก็ชนะจนกลายเป็นว่าเราจะหยุด
อืม
ใช้เทคโนโลยีสมองกล
อ่า
เพราะฉะนั้นมนุษย์เองอ่ะก็ต้องดำรงตัวเอง หาเหตุใดก็ตามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีสมองกล
อืมมันคล้ายๆในพวกหนังไซไฟอะ The Matrix หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบชอบมีเรื่องประมาณว่าคน
อือฮึ
มนุษย์กับหุ่นยนต์ รบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีเหมือนกัน ยุคที่มนุษย์กับหุ่นยนต์เกิดสงครามแล้วก็
อือฮึ
ดูนหรือว่าเหตุการณ์พวกเนี้ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่หลังสงครามที่มันจบไปแล้ว
อือฮึ
แต่เมื่อกี้แวบขึ้นมาในหัวนิดนึงแบบเฮ้ย Chat GPT <laughs> อีกหน่อยเราต้องรบกับมันเหรอวะเนี่ย
<laughs> ก็ เนี่ยมันเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ต้องย้อนกลับไปนะว่ามันนิยายเรื่องนี้สร้างในปี 1965 ถูกไหม ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะประมาณแบบถัดเถิดไปก่อนหน้าประมาณ 10-20 ปีเนี่ยวงการวิทยาศาสตร์เขายังมองเป็นเขาเรียกว่า futuristic แบบอนาคตโลกสวยถูกไหมแบบเราจะใช้เทคโนโลยีไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่สักพักน่ะ มาเนี่ยยุค 60 70 เนี่ยมันก็เป็นแนวคิดของดิสโทเปียแล้วว่าเฮ้ย
อืม
พอคิดไปต่อยอดพอรู้แล้วว่าถ้าคุณไปทำแบบ bright future ขนาดนี้ว่าคุณจะไปสนับสนุนให้เกิด robot Android หรือจักรกลขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายมันก็จะก้าวล้ำมนุษย์เราเลยได้เห็นหนังแบบ โอดิซี
อืม
ถูกไหม ที่สุดท้ายแล้วหุ่นยนต์กลายเป็นเผ่าพันธุ์แทนที่มนุษย์แล้วก็แนวคิดเนี้ยคือแนวคิดที่สตาร์ทในยุค 60 70 เนี่ยแหละ
อืม
คือถ้าในหนังสือที่พี่บอกว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับคนที่ดูเวอร์ชั่นภาพยนตร์แล้วอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเว้ย
อืม
ของ อย่างสำนักแม่ชีที่เราเรียกกันเบเนก็คือเพิ่งก่อตั้งถูกไหมแล้วก็เรื่องนี้จะโฟกัสที่เนี่ยแหละ แล้วก็พร้อมกับการก่อตัวของกลุ่มเมนทิสก็คือคนที่ฝึกฝน ให้เรียนแบบความสามารถของคอมพิวเตอร์ได้ก็อย่างที่บอกมาว่าเราเลิกใช้
อืม
AI แล้วนะคนก็ต้องมาแทนที่ AI ตามมาด้วย การเกิดของสำนักซุกด็อกเตอร์ก็คือพวกแพทย์อ่ะถ้าเราจำได้ในภาคหนึ่งเนี่ยจะมีคุณหมอหน้าตี๋ที่เป็นเหมือนตัวร้ายอยู่อ่ะ
อืม อ่า
วิลลิงตันน่ะนั่นแหละก็คือซุกด็อกเตอร์ถูกไหม
อืม
แล้วก็มันก็มีการกล่าวถึง Space Guild กลุ่มคนที่ต้องเสพก่อนขับ
<laughs>
<laughs> ก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสพไม่ครับ
ไม่ใช่ไม่เสพไม่ขับใช่ต้องเสพก่อนขับก็คือเอา spice ที่ว่ากันนี่แหละมาใช้ในการเดินทาง ข้ามมิติถูกไหม
อืม
โดยที่ไม่ต้องพึ่ง AI มันก็เป็นการปูเรื่องทั้งหมดมันก็เลยถือว่าเป็นจุดที่ดีที่ตัวซีรีส์ spin-off เลือกที่จะทำ prequel ในเล่มของ Sisterhood of Dune เล่มนี้
อืม ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่อง 10,000 ปีก่อนเหตุการณ์ในดูนดั้งเดิมก็คือ เรื่องราวเป็นของการก่อตั้งกลุ่มเบเน
อ่าฮะ
และบทบาทของพี่น้องตระกูลฮาคอนเนน
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าปูมาตั้งแต่ 10,000 ปีก่อน ซึ่งตระกูลนี้มันก็จะไป เป็นตระกูลวายร้าย
อือฮึ
ที่อยู่ในเรื่องของดูนฉบับดั้งเดิมเนาะ
อืม
ก็จะมีตัวละคร ตัวเอกนะครับอย่างโคเนนวายาแล้วก็ทูล่า
อ่า
สองพี่น้องเนี้ยเขามีบทบาทสำคัญ ในการก่อตั้งกลุ่มนี้แล้วก็เป็นคนวางรากฐานทางการเมืองและอำนาจสำหรับกลุ่มอยากเรียกจังเลยว่ากลุ่มแบบกลุ่มแม่หมอได้ปะแต่ก็บอกไม่ได้นะ
อืม
เหมือนเขาจะเป็นเหมือนแบบแม่หมอที่เหมือนมีองค์ความรู้แล้วก็เหมือนแบบคอยดูคนว่าเฮ้ยพี่น็อตที่พูดปดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเค้นเอาความจริงออกมาได้อะไรอย่างนี้คือถ้าใครพูดปดเหมือนอ๋อเหมือนนี่เครื่องจับเท็จอะไรอย่างนี้ที่เป็นในภาคของคนแล้วเขาจะมีอีกหนึ่งความสามารถก็คือการพูดเหมือนพูดแบบ
อ่า อืม อืม
force ในการบังคับอ่ะ
อืม
พี่น็อตตบปากตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วคนที่โดนอ่ะพูดตบปากตัวเองโดยที่แบบหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยตามคำสั่งโดยที่ไม่สามารถขัดขืนได้
อืม
สำหรับตัวเรื่องราวเนี่ยมันยังมีตัวละครใหม่อย่างเดสมอนด์ฮาร์ตเป็นบุรุษที่ได้รับพลังลึกลับที่กลายเป็นปมขัดแย้งหลักของในเรื่องนอกจากนี้ตัวซีรีส์ยังสร้างสมดุลระหว่างการเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลดูนแล้วก็สร้างเนื้อหาใหม่เพื่อให้เป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์ในตัวเอง
อือฮึ
ซึ่งมันทำให้เราเริ่มรู้สึกแบบแอบลังเลว่าเฮ้ยมันจะออกมาดีหรือไม่ดีไง
อ
คือถ้าเดินตามแบบฉบับแบบ
ืม
traditional ใช่ไหม
อือฮึ
ของตัวหนังสือ
อือฮึ
มันก็คงแบบเขาเรียกว่าไง ไม่ฟุ้งอ่ะ แล้วก็บางทีการคิดขึ้นมามันมีความฟุ้งมันมีความว่นเว้อหรือแบบ
อือฮึ
เฮ้ยฉันอยากจะใส่ไอ้นี่หรือว่า ฉันอยากจะทำไอ้นี่ฉันอยากจะเติมไอ้นี่เข้ามามันก็จะมีความแบบลดทอน
อืม
ความรู้สึกออกไปหน่อย
อืม แต่พี่ว่านะมันอาจจะต้องตัดสินด้วยการเข้าไปดูเพราะว่า เรื่องนี้มันถูกแต่งโดยนักแต่งคนอื่นแล้วเนอะตัว original นิยายอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แต่งโดยไอ้แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตแต่เป็นการแต่งโดยรุ่นลูกถูกไหม แล้วต้องบอกว่ายุคสมัยอ่ะก็เปลี่ยนด้วย
อืม
นึกออกไหมมันไม่ใช่การเขียนโดยนักเขียนนิยายรุ่นก่อนแต่เป็นการเขียนโดยรุ่นลูกและแอนเดอร์สันที่พี่บอกมาก็คือค่อนข้างจะเป็นไซไฟอีก generation หนึ่ง
อย่างนี้ถ้าให้ถามว่าจะดูดีหรือจะปล่อยผ่าน
คือถ้าว่าโดยหลักการ <laughs> ถ้าเป็นสาย Dune อยู่แล้วอ่ะก็ คิดว่าควรจะ ดูนะมันเป็นเหมือนสารบัญแบบดีๆนี่เองนึกออกไหม
อืม
ที่ทำให้มันสนุกและตื่นเต้นมากกว่าไปนั่งอ่านแบบพวกอะไรนะแฟนดอมอะไรเงี้ย
อืมอืม
พวกวิกิต่างๆเนี่ยเหมือนเขาก็มาสรุปให้เป็น
อืม
entertain มากขึ้นแล้ว ส่วนในแง่ของสายแบบ production เนี่ยคือพี่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงว่า แหม sisterhood เนี่ยก็ต้องเน้นหญิงเปล่าเลย <laughs> แล้วเราก็เข็ดแล้วกับ เข็ดกันหรือยังกับการแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร girl power ที่แบบต้องเอาแบบหญิงเป็นหลักเหมือนเนี่ย
การเขียน
Ring of Power ก็ต้องไปเอา ตัวละครหญิงขึ้นมานำนึกออกไหม
อืม
แล้วก็ HBO หลายๆเรื่องก็ต้องเอาตัวละครหญิงขนาด House of the Dragon ก็ต้องเอาสองหญิงมา
อืม
เห็นไหม HBO ล้วนแต่เป็น Girl Power หมดเลย
อืม
และเรื่องนี้โอเค ที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มหรือเปล่าว่าทรัมป์มัน ชนะหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะแบบเฮ้ยต้องเปลี่ยนแล้วเว้ยต้องเป็นแบบนี่
<chuckles> อ๋อ
prophecy อย่างงี้
อืม
คืออย่างงี้ที่บอกอย่างนั้นเพราะว่า ผู้จัดเรื่องนี้ที่ชื่อว่าเชฟเกอร์เนี่ยก็อารมณ์แบบ สายซีรีส์หญิงนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็สตาร์ทมาตั้งแต่ Alias อะ
อืม
หนังแบบที่ได้เจนนิเฟอร์การ์เนอร์เล่นน่ะ
อืม
แบบพยัคฆ์สาวสายลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคนะเพราะว่ามันซีซั่นมันเยอะอยู่เรื่องนี้แล้วก็มาต่อด้วย Fringe
อืม
ซึ่งก็ถือว่าดีอ่ะก็ไม่แย่เพราะว่า Fringe นี่ก็เป็นแบบหนังประมาณซีรีส์อารมณ์แบบ X-Files อย่างเงี้ยแต่อำนวยการสร้างหลักโดยJ.J. Abrams เนี่ย
อืม
แล้วก็เรื่องนี้พี่ดูพี่ก็ชอบนะก็เน้นผู้หญิงเป็นตัวหลักในการนำอยู่ดี เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ย พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นโซนของตัวละครหญิงนั่นแหละเป็นตัวละครหลัก
อืม
ส่วนที่มันน่าดูเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือได้ทราวิดฟิเมลที่เป็นคนเล่นเรื่องไวกิ้ง อ่ะมาเล่นเป็นบทนำถูกไหมเราจะเห็นที่หน้าคุ้นๆหน่อยอ่ะเป็นผู้ชายผิวขาวอ่ะ
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยพี่มาร์คสตรองของเรา
ครับ
<laughs> คนเนี้ยหน้าคุ้นมากแต่ชื่อเราไม่ค่อยคุ้นนะชื่อเหมือนนักมวยปล้ำ <laughs> มาร์คสตรองคือที่หน้าเราคุ้นเพราะว่าเขามักจะแบบเหมือนครองบทสายลับอังกฤษอ่ะหัวเน่งๆอ่ะ
<chuckles> อ่าอ่า
แล้วเล่นหลายเรื่องมาก Kingsman ก็เล่น
อ่า
ก็มาเล่นในเรื่องนี้ด้วย รวมๆแล้วพี่คิดว่าพี่ยังไม่ดูก่อน
อ้าว
<laughs> ที่พูดข้อมูลเนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างนี้ ถึงพยายามจะเชียร์ดูและในเวอร์ชั่นของข้อมูลและตัวเนื้อหาของหนัง แต่อารมณ์ของพี่อ่ะกับหนังไซไฟกับความ slow burn จริงๆเนี่ยของ Dune เนี่ยเอ้ยมันก็ไม่ใช่ slow burn ซะทีเดียวหรอกแต่พี่รู้สึกว่าความเนิบนาบอ่ะมันกับพี่เนี่ยมันไปด้วยกันไม่ค่อยได้ว่ะ
อืม
พี่มันสายแบบหนังมันต้องจอห์นวิกอะไรเงี้ย <laughs> มันต้องรวดเร็วทันใจก็เลยคิดว่าเอางี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเรื่องเนี้ย
อืม อืม
ถึงขั้นที่ เขาบอกว่าเป็นซีรีส์จำเป็นต้องดูหรือไม่เพราะบางทีมันต้องตัดสินจาก episode 3 episode 4นะรอให้น้องหมวกอะเสียสละไปเรื่อยๆก่อน
คือจะดูเรตติ้งให้มันนิ่งอีกนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็สำหรับตัวผมเองนะ ต้องบอกว่าตั้งตารอที่แบบเข้าวันแรกเลยสตรีมมิ่ง
อือฮึ
แล้วก็ดูแล้วดูไป2รอบ คือไม่ได้ดูจบนะ ดูแล้วหยุด แล้วก็พยายามดูต่ออะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ
อืม
นิดนึงประมาณ 20-30 นาทีอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะหนึ่งอาจจะด้วยเวลาอะไรของเราอะไรเงี้ยนะเลยไม่ได้ดูต่อเนื่องเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เห็นจากฉากเปิดขึ้นมา คือเขาทำได้ดีมากในเชิงของโลกของที่เดนิส เวลเนฟ ทำเอาไว้ ที่แบบได้สร้างเอาไว้อะคือในเรื่องของ
อือฮึ
Art Production ในเรื่องของ Feeling Mood and Tone หนังอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็คือมาครบ ในฉบับของผู้กำกับ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราทำให้เราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวบท หรือว่าเป็นการกำกับ การแสดงหรือองค์รวมอะไรสักอย่าง ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นของตัวเดนิส เวลเนฟมันหายไปในโลกของ Dune อ่ะ
อือฮึ
แต่มันก็ว่าไม่ได้ไง เพราะว่าผู้กำกับมันก็คนละคนไงสำหรับตัวของเดนิสตัวเวลเนฟเองเนี่ยเขา ขึ้นเป็น Exclusive Producer หรืออะไรประมาณนี้เป็นโปรดิวเซอร์ไปนั่งทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แทน คือตอนแรกกระแสข่าวที่เริ่มมีโปรเจกต์นี้เข้ามา มันก็มีกระแสข่าวที่ว่าเขาจะลงมาทำเองเหมือนกัน แต่ตอนหลังมันก็ถูกผลักดันให้ไปเป็นตัวโปรดิวเซอร์
อ่า
ในอย่างตัวขององค์กรเนี่ยเบเนเจสลิสเนี่ยในโลกของ Dune ที่เราดูภาคแรกอะถ้าพี่น็อตกลับไปลองนึกภาพตามนะหลับตานะหรือว่าใครที่ฟังอยู่เนี่ยเราจะเห็นเหมือนแบบ
อือฮึ
ผู้หญิงชุดดำใช่ไหมไม่เห็นหน้าตาคุมแล้วก็เดินมาเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยมันมีความขลังมันมีความลึกลับ
อืม
แล้วมันก็มีความเขาเรียกว่ามันชวนทำให้เรารู้สึกกลัวสงสัย แต่ว่าในขณะเดียวกันอันเนี้ยเปิดมาปุ๊บมันก็เปิดหน้าไงเราเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบโอเคเป็นกลุ่มนึง เรารู้สึกเหมือนแบบโอเคกลุ่มแม่ชีสำนักหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่เราไม่ได้รู้สึกยำเกรงอ่ะ
อืมอืม
มันลดทอนตรงนี้ไปอ่ะ
อืม
มันเหมือนความรู้สึกของเรามันเหมือนคล้ายๆ อันนี้ขอเทียบไกลหน่อยก็คืออย่าง The Last Samurai ถ้าย้อนกลับไปภาพยนตร์นะที่เล่นโดยทอมครูซอะ
อือฮึ
ฉากเปิดเว้ยตอนซามูไรบุกเข้ามาฆ่าทหารอเมริกันอะ
อืม
คือซามูไรตัวพี่เคนวาตานาเบะอะไรพวกนี้กลุ่มซามูไรอะใส่หน้ากากทุกคนแม่งดูหน้าเกรงขามหมด
อืม
แต่ว่าพอไปตอนจบ final ของ The Last Samurai อะตอนจะสู้กันอะ ทุกคนแม่งเปิดหน้ากันหมดเลย
อ่า
คือเราสงสัยว่าตอนนั้นเราก็สงสัยอ้าวทำไมเปิดหน้ามันคล้ายๆกับของอันเนี้ยที่ว่าเหมือนแบบโอเคมันอาจจะมีเปิดหน้าเพื่อให้เราจำ character จำคนได้อะไรเงี้ยแต่มันความขลังความลึกลับอันเนี้ยเรารู้สึกมันลดทอนไปไง
อือฮึ อืม อ่ะรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วล่ะแล้วเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเรือของ Dune ลำเนี้ยมันจะแล่นไปได้ไกลขนาดไหนแต่คราวนี้เราหลายคนก็ฟังอยู่ก็อยากรู้แล้วเฮ้ย อวกาศขนาดเนี้ยมันจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะวิดีโอนี้เราจะพาไปไหนกันครับน้องหมวก
แป๊บนึงนะครับหนังพาเที่ยวของสัปดาห์นี้ขอไม่พา <laughs> คือไม่ใช่ไม่พาตัวของ Dune น่ะ
อ่ะฮะ
เขาสร้างมาใช่ไหมของตัวฉบับภาพยนตร์เขาไปถ่ายกันที่บูดาเปสต์ฮังการีในสตูดิโอ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น film location จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีทะเลทรายอย่างประเทศจอร์แดนซึ่งอันนี้เราเคยพูดเคยคุยกันแล้ว
อือฮึ
ในของ episode ก่อนก็ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวลองไปตามหาดูกันได้นะครับมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อ่ะทีนี้ก็เลยขอไม่พูดซ้ำแต่สำหรับตัวบูดาเปสต์ฮังการีไอ้สตูดิโอเนี้ยก็ให้เป็นเกรดนิดนึงแล้วกันที่เขาเลือกไปถ่ายกันที่เนี่ยก็เพราะว่ามันมีมาอยู่แล้วไงก็คือเขาถ่าย Dune ในฉบับภาพยนตร์อยู่แล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรมากก็ใช้เซตเดิมรีไซเคิลอะไรเงี้ยมีของเดิมอยู่แล้วอยู่ที่ตรงนี้
อ่า อืม อือฮึ อื ม
base อยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เลยไปถ่ายกันที่นั่นต่อมันก็เลยแบบเป็นเหมือนคล้ายๆโปรเจกต์ต่อเนื่องกันไปอะไรประมาณนี้
อ่า
ครับผม สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือว่า ดูแล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่าเป็นแฟนหนังแล้วสำหรับซีรีส์ดูแล้วรู้สึกยังไง
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวจะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับพี่น็อต
อืม
ก็คือว่ามันมีร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งแถวย่านสวนหลวงพัฒนาการประเวศ ชื่อว่าร้านกาฟ็อกซ์คาเฟ่จะมีงาน
อืม
Christmas market จะเป็นตลาดนัดที่จัดบรรยากาศแบบ feeling ใต้ร่มไม้แล้วก็มีความร่มรื่นจะเป็น
อ่าฮะ
feeling แบบ outdoor
อ
สามารถพาน้องหืมาน้องแมวมาได้จะมีร้านค้ามากว่า
ม
30-40 ร้านนะมาขายของสำหรับใครที่มองหาพวกของขวัญปีใหม่
อือฮึ
ของฝากคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูที่นี่ได้แล้วก็จะมีโปสการ์ดให้มาเลือกซื้อก็จะมีศิลปินที่ออกแบบพวกโปสการ์ดแถมยังมีโปสการ์ดเขียนมือด้วย
อืม
สำหรับใครที่สนใจลองมาดูได้มีทั้งอาหารเสาร์อาทิตย์มีดนตรีแล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Gulf Fox Christmas Market
บรรยากาศจะเหมือนแบบ flea market ของต่างประเทศนะ
ใช่ก็
แต่บรรยายเริ่มต้นนี่เหมือนชวนมานั่งแคร่จิบยาดอง <laughs> ใต้ต้นไม้ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นซุ้มไม่ใช่เป็นซุ้มๆอย่างนั้น
เฮ้ยเป็นแบบ feeling แบบลมหนาวต่างประเทศจิบกาแฟร้อนอะไรอย่างนี้
ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะต้องจิบกาแฟร้อน
ก็ ลองมาดูได้มีซุ้มดูดวงแล้วก็ปาโป่งด้วย
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับกด Subscribe ที่ช่อง Lighthouse Travel ของเราด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ